เชิญท่านรองศาสตราจารย์สุรวาทครับท่าน เสนอตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแถลงเหตุผลเลยครับ
ขอสไลด์ด้วยครับ เรียนท่านประธานสภา ที่เคารพ ผมรองศาสตราจารย์สุรวาท ทองบุ ผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับผมได้สงวนคำแปรญัตติ ขอลดงบประมาณ ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและ นวัตกรรมครับตามมาตรา สิบสาม ท่านประธานครับ ผมอยากจะ เรียนท่านประธาน ผ่านไปยังคณะกรรมาธิการนะครับว่า ผมจะขออนุญาตอภิปรายและตัดงบในส่วนของกระทรวงอุดมศึกษานี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษา ที่ ขอรับงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จำนวน แปดสิบสอง สถาบันนะครับ ขอสไลด์หน้าต่อไปครับ ท่านประธานครับผมขอตัดงบในส่วนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ด้วยเหตุผลที่ผมจะนำเรียนและก็เสนอข้อมูลนะครับก็อยากให้ ทุกท่านได้ดูข้อมูลไปพร้อมกันนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามในจอก็อาจจะดูลำบากนะครับ มีข้อมูล ของมหาวิทยาลัยนะครับที่ผมนำเสนอวันนี้ มีชื่อมหาวิทยาลัย หรือสถาบันอุดมศึกษานี้ซึ่ง เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐสองประเภทใหญ่ๆก็คือ มหาวิทยาลัยที่เรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับนะครับซึ่งบางครั้งเรียกง่ายๆว่าเป็นมหาวิทยาลัยนอกระบบราชการ กับมหาวิทยาลัยที่เป็นส่วนราชการนะครับ มหาวิทยาลัยในกำกับนั้นมียี่สิบหกแห่งมหาวิทยาลัยที่เป็นส่วนราชการนั้น ห้าสิบหกแห่งนะครับ เราจะเห็น จำนวนนักศึกษาและงบประมาณและรายได้และเงินนอกงบประมาณที่มหาลัยต่างๆคงเหลือนะครับที่ยกมาใช้ในแต่ละปีนั้นมหาลัยจะใช้งบประมาณที่ขอ จากสภาผู้แทนราษฎรและก็เงินรายได้ ไม่แตกต่างกันนะครับมหาลัยสองประเภทครับขอสไลด์หน้าต่อไปเลยครับมหาลัยแปดสิบสองแห่งนะครับก็จะมีอยู่แปดหน้านะครับผมคิดว่า ทางฝ่ายโสตก็เลื่อนหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่า ผู้ชมทางบ้านหรือท่านต่างๆจะได้มาดูย้อนหลังนะครับแล้วก็หยุดดูก็แล้วกันนะครับ สไลด์หน้าต่อไปครับ ในส่วนที่นำเสนอหน้าต่อไปนะครับหน้าสิบครับหน้า ครับผม ในหน้านี้นะครับจะแบ่งมหาลัยออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นมหาลัยที่เป็นส่วนราชการ จะเห็นว่า เรื่องจำนวนนักศึกษามหาลัยที่เป็นส่วนราชการนั้น จะมีอยู่เก้าแสนนะครับประมาณเก้าแสนมหาลัยในกำกับนี้ มีนักศึกษาอยู่ห้าแสนคน รวมทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคนครับ แต่งบประมาณที่ได้รับมหาลัยที่เป็นมหาลัยในกำกับนั้นจะได้รับอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ในขณะที่มหาลัยที่เป็นส่วนราชการนั้นได้รับงบประมาณเพียงจัดสรรงบประมาณเพียง สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับซึ่ง มากกว่ากันเรียกว่า เหลื่อมล้ำกัน ท่านประธานครับ เเราจะเห็นอีกในมิติหนึ่งนะครับว่า งบประมาณที่ได้รับสไลด์ต่อไปนะครับ แล้วนะครับ จะเห็นว่ามหาลัยนี่จะมีรายได้นะครับเงินรายได้ มหาลัยที่เป็นมหาลัยในกำกับนั้นจะมีรายได้รวมกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น หกพัน ล้านบาทนะครับ ส่วนมหาลัยที่เป็นส่วนราชการนั้นจะจะเก็บ รายได้ได้เพียง สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ท่านประธานครับ สามหมื่นหกพัน ล้านครับขออภัยจะเห็นว่ารายได้อย่างมหาศาลคือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านของมหาลัยที่เป็นมหาลัยในกำกับแต่ยังได้รับงบประมาณ ที่สูงกว่านั่นคือ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ส่วนมหาลัยที่เป็นส่วนราชการนั้นได้เพียง สาม หมื่นหกพัน ล้านครับ ท่านประธานครับ ในสไลด์หน้าต่อไปนะครับ ผมกราบเรียนว่า มหาลัยในกำกับนั้นนะครับท่านประธานอยู่ในสภาแห่งนี้มากกว่าผมคงทราบว่า มหาลัยในกำกับนั้นเราให้เป็นมหาลัยในกำกับเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า ให้มหาลัยนั้นบริหารจัดการให้มีความคล่องตัว และก็สามารถที่จะจัดหารายได้มีรายได้มากและก็ผ่อนภาระ งบประมาณจากรัฐนะครับแต่ว่า นานปีผ่านพ้นมานะครับมหาลัยกำกับก็รับงบประมาณมากขึ้นมากขึ้นทุกทีไม่มีลดละในขณะที่มีเงินรายได้อย่างมหาศาลอยู่ที่หนึ่งแสนกว่าล้านนะครับแต่ก็ยังรับในส่วนนี้จึงเป็นเหตุผลว่า นะครับเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการให้มหาลัยนี้เป็นมหาลัยในกำกับนะควรที่จะต้องลดงบประมาณที่ได้รับจัดสรรไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่า มีงบประมาณที่จัดสรรให้แล้วมีเงินรายได้แล้วนะครับก็ยังพบว่า มหาลัยยังมีเงินคงเหลืออยู่นะครับ ท่านประธานครับ เมื่อเราตัดงบประมาณไป สิบเปอร์เซ็นต์ นี้แล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่า จะไม่กระทบกับมหาลัย ที่เป็นมหาลัยในกำกับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวน เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณานะครับต่อไปว่าเราจะทำอย่างไรให้กับนิสิตนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ในมหาลัยที่เป็นส่วนราชการได้รับงบประมาณเพียงน้อยนิดและยังไม่มีสินทรัพย์อะไรที่จะให้มหาลัย ได้หารายได้เพื่อมาจุนเจือ นะครับเขาจะอยู่อย่างขัดสนในมหาลัยที่เป็นส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นมหาลัยราชภัฏ มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับรวมทั้งมหาลัยเก่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรามคำแหงสุโขทัยธรรมาธิราชนเรศวรมหาสารคามเหล่านี้นะครับ มีนักเรียนนักนิสิตนักศึกษานี่จำนวนมากถึง เก้าแสน คนนะแต่ได้รับงบประมาณเพียงน้อยนิดเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมครับว่า เอ่อเป็นลักษณะของการแพ้คัดออกนะครับใครที่ แข่งขันได้ก็ได้รับโอกาสคนเหล่านั้น เก้าแสน คนอยู่ในมหาลัยที่ มีงบประมาณเพียงน้อยนิดนะครับหลักสองร้อยล้านแต่มหาลัยในกำกับนั้นสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านในมหาลัยเดียวกันในขณะที่นักเรียนเป็นเพียงครึ่งเดียวของมหาลัยที่เป็นส่วนราชการครับ ผมคิดว่าโอกาสข้างหน้าน่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ดังเช่น เก้าแสน คนในมหาลัยที่อยู่ในส่วนราชการครับขอบพระคุณครับ